สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีวัตถุมงคลนะครับ มาอัปเดตให้พี่ๆเหมือนเดิมนะครับนะเป็นเหรียญนั่งพานนะครับ วันนี้คัดรายการแจ่มๆมาให้พี่ๆนะ มาแบ่งปันให้พี่ๆกันเลยนะครับ บอกเลยว่านะครับ มีนะฮะชอบถูกใจกันแน่นอนนะครับ วันนี้ก็มีทั้งรายการบนๆและรายการล่างๆรายการกลางๆนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะอัปเดตให้พี่ได้รับชมกันนะ รุ่นนี้ครับนะผมขอแจ้งราคาจองกันก่อนนิดนึงนะ รุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่ 319 บาทนะพี่นะราคาวัดนะครับนะแจ้งเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับส่วนนี้ครับก็เป็นรายการอัปเดตนะครับที่รายการน้องแกะมาต่างๆ EP นะครับมาให้พี่ๆได้รับชมมารวมให้พี่ๆรับชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามารายการแรกกันเลยฮะรายการที่1ครับนี่ อีกองค์หนึ่งฮะรายการนี้นะครับมาพี่ๆจองไว้นะครับ ผมลืมนะครับผมลืมนะครับไงนี่รายการนี้นะครับเป็นจานมือหลวงปู่นะครับ เป็นจานหมึกนะเลข code number มันเลข11นะครับนี่ฮะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อ รมดำนะพี่นะนี่ฮะองค์เสมือนจริงนะครับ องค์เสมือนจริงพี่รายการนี้จานมือขอที่450 บาทนะครับ รายการที่1นะครับ ต่อมาครับรายการที่2นะครับ รายการที่2ครับเป็นเหรียญชุบน้ำทองคำแท้ครับนี่ เขาเรียกว่าองค์ดาราครับพี่องค์ดารานะ รายการนี้ฝังนะฮะเพชรเต็มสังกตินะครับนี่ฮะชุบน้ำทองคำแท้นะฮะกับชุบทองต่างกันนะพี่นะเดี๋ยวพี่ผมให้ดูนะฮะนี่ฮะนี่ชุบทองอันนี้ชุบน้ำทองคำแท้นะฮะ ต่างกันนะพี่ๆนะนี่ฮะรายการนี้ด้านหลังเป็นหลังแบบนะครับ เลข code number นะครับหมายเลข2หลักนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะพี่ๆนะ หมายเลข2หลัก แป๊บนะครับผมดูกล้องแป๊บนะพี่นะ หมายเลข number 2หลักกล้องผมหายเฉย แป๊บนะครับพี่ หมายเลข2หลักนะครับ นี่ฮะ39นะพี่นะ39นะครับนะรายการนี้นะ รายการนี้ขอที่450 บาทนะครับนะ รายการที่2นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวแป๊บนะครับพี่นะ เจอกล้องแล้ว <laughs> นี่ฮะ39นะครับ ต่อมาฮะรายการถัดไปครับพี่นะรายการที่3นะครับ นี่ฮะ โอ้โหรายการที่3พี่นะเล่นเนื้ออัลปาก้านะเป็นรายการพิเศษนะครับตอก111เลข code number นะฮะ นี่ฮะฝั่งนะฝั่งเพชรซีแซดนะครับนี่ฮะพลอยแดง นี่ฮะลงยาพญาไก่นะไล่สี รายการนี้อีกหนึ่งรายการพิเศษนะครับนะรายการนี้ขอที่400 บาทนะครับ รายการที่3ขอที่400บาทนะพี่นะ ต่อมาฮะรายการที่5ครับ รายการที่5นะพี่รายการนี้เป็นเนื้อนวะนะครับเลข code number 111นะรายการนี้นะครับนะผมขอที่500บาทนะครับ รายการนี้ขอที่500บาทนะครับนะฝังสิงนะ นี่ฮะ ฝังสิงด้านหลังนะพี่นะต่อพิเศษเลข code number ตอง1เนื้อนวะโลหะนะครับ รายการนี้นะพี่นะรายการที่4ขอที่500บาทนะครับ รายการที่5ครับรายการนี้เนื้ออัปปาก้าสอดไส้นวะเลข code number หมายเลข30นะฮะ นี่ฮะรายการสอดไส้นะพี่นะรายการนี้ขอที่400นะครับรายการนี้รายการที่5ขอที่400บาทนะครับ รายการที่6นะครับหนึ่งเดียวในรังพี่นะเพ้นเสมือนจริงเต็มเหรียญนะครับเพ้นพญาไก่นะครับนะด้านหลังเป็นพญาครุฑนะฮะนี่ฮะเป็นเทพพญาครุฑนะครับรายการที่6นะรายการนี้ขอที่450บาทนะครับรายการนี้ขอที่450บาทนะพี่นะรายการที่6นะครับ ต่อมาฮะรายการที่7ครับนี่ฮะรายการนี้คล้ายๆรายการเมื่อสักครู่นะคล้ายๆรายการเมื่อสักครู่นะพี่รายการนี้นะเลข code number หมายเลข8เลขรวยพี่นะครับเลข code number หมายเลข8เลขรวยพี่ลงยาพญาไก่ลงยาพลอยแดงฮะ นี่ฮะ รายการนี้นะครับนะผมขอที่400บาทนะครับรายการนี้ขอที่400บาทนะพี่นะรายการที่7นะครับ รายการที่8ครับนี่ฮะ ต่อไปนี้จะเป็นงานลงยาสวยๆอย่างนั้นเลยนะพี่นะจับตาดูดีๆนะพี่นะรายการนี้นะครับนะลงยาแดงนะครับนี่พื้นแดงครับนี่หลังแดงครับเลข code number ตอง6ครับพี่เนื้ออัปปาก้าขัดเงานะฝั่งเพชรซีแซดด้วยนะครับรายการนี้นะครับนะผมขอที่450บาทนะครับขอที่400เอางี้ จัดไปเลยนะครับพิเศษให้เลยนะครับ EP นี้ ลุยกันนะผมให้400บาทนะผมให้ที่400บาทนะพี่นะรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการที่11นะฮะ ดูเลยนะพี่นะ นะฮะอีก 5-6 องค์นี้นะลงยาด้านหลังทั้งหมดนะรายการนี้เลข code number หมายเลข9นะถ้าเลขสวยผมขอแล้วกันนะครับถ้าเลขสวยผมขอเอางี้นะเลขสวยผมขอแล้วกันนะครับ เอาจัดไปไม่มีเพิ่มอ่ะ ลุยพี่400บาทจัดไปฮะ นี่ฮะลงยาหน้าหลังครับนะเลข code number หมายเลข9นี่ฮะองค์นี้องค์ที่10นะครับ400บาทนะครับลดให้แล้วนะ ต่อมาฮะรายการที่11นี่ฮะ11เลข code number หมายเลข5นี่ครับ11เลข code number หมายเลข5ครับ นี่ฮะสวยๆนะพี่ลองเลือกดูนะหลังแดงนะองค์นี้นะ ต่อมาฮะรายการที่12ครับเลข code number หมายเลข30ฮะนี่ฮะองค์ละ400นะพี่นะปากก้าขัดเงาฮะ หลังส้มนี่หลังคุยพื้นด้วยนะพี่นะ นี่ฮะรายการที่ นี่ฮะสวยๆรายการที่10 รายการที่11นะพี่นะ โทษทีเพิ่งกี้10นะนี่11นะ สวยงามนะครับ10ต่อมาฮะรายการที่12ครับนี่12เลข code number ตอง7นะฮะ12องค์เลข code number ตอง7นะฮะองค์นี้องค์ที่12นะครับ นะฮะสวยนะพี่นะเป็นไง นะครับนะองค์ละ400 บาทพี่ใครไวใครได้นะครับ ใครไวใครได้นะครับ ต่อมารายการที่13ครับดูด้านหลังฮะโอ้โหเลข code number หมายเลข4นะครับเลข code number หมายเลข4ครับพี่นะฮะนี่ฮะ รายการที่13นะครับดูฮะ สวยทุกองค์พี่นะ ต่อมาฮะรายการที่14ฮะ14หลังแดงครับเลข code number หมายเลข25หรือเปล่า24 25เนี่ยพี่นะ นี่ฮะโอ้โห เท่ๆสวยๆครับนะตามตำรับตำราหลวงพ่อรวย นี่ฮะเอาไปพี่นะครับองค์ที่14ก็400 บาทเอาละ นะครับนะพี่ๆคนไหนใครไวใครได้นะพี่นะจัดเต็มให้แล้วนะครับต่อมาฮะรายการ 4K รายการ 4K พี่รายการนี้นะฮะตอกพิเศษเลข code number หมายเลข222ฮะรายการนี้400นะครับรายการนี้ให้400พี่นะครับรายการที่15นะครับ ต่อมารายการที่16ครับนะเนื้อมหาชนวนสอดไส้นวะนะครับเลข code number หมายเลข10ครับรายการนี้500 บาทนะครับรายการนี้500 บาทนะฮะ เนี่ย ต่อมารายการที่17 18 19 20 21เนี่ยครับเป็นอัลปาก้านะครับเป็นอัลปาก้าล้วนเลย นะรายการนี้เลข code number 36ครับขอที่350นะครับขอที่350 บาทนะพี่นะเนี่ย ต่อมาครับรายการถัดไปครับนะ รายการที่18เนี่ย เลข code number หมายเลข6ครับเนี่ย350นะครับ ต่อมาครับรายการที่19เลข code number หมายเลข6ครับ19เลข code number หมายเลข6ครับนี่ โอ้350นะฮะ ต่อมาครับรายการที่20นะครับ เลข code number หมายเลข36ครับเลข code number หมายเลข36ครับรายการที่20นะครับ สวยๆนะครับพี่อัลปาก้าซาตินนะครับ ต่อมาครับรายการ21นะครับเลข code number หมายเลข3ครับ21เลข code number หมายเลข3ครับ นี่ฮะองค์ละ350 บาทนะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการ22ครับกับรายการที่23นี่ฮะ22กับ23จะเป็นรายการ เนื้อชุบเงินกับเนื้อชุบทองนะครับขัดเงานี่ฮะ สวยๆนะครับสวยๆนี่ฮะดูด้านหลังครับเลข code number หมายเลข6 25กับเลข code number หมายเลข39คู่นี้นะครับผมขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่ 500 บาทนะครับ 500 บาทนะครับ นี่หลังเรียบนะครับ นะครับ นะมีโอกาสนะครับ มีโอกาสนะครับ สามารถเอาเหรียญเนี้ยไปให้หลวงปู่เขียนยันต์ข้างหลังให้ได้นะ เขาสามารถเขาทำอันนี้กันพี่นะครับนะ คู่นี้ผมขอ 500 บาทพอพี่นะครับ รายการที่ 22 กับ 23 นะครับ ต่อมารายการที่ 24 ครับ รายการ 24 นะฮะ เลข code number หมายเลข 3 ครับ เป็นชุบทองครับนะ ฝังเพชร CZ ครับ รายการนี้ขอที่ 450 บาทพอพี่ 450 บาทพอพี่ รายการที่ 24 นะครับนะ ต่อมาครับ รายการ 25 นี่ 25 ครับ นี่ฮะ เลข code number ตอง 7 นะครับนะ พิเศษนะพี่นะ ฝังเพชร CZ นี่ฮะ ลงยาที่สวยพี่นะครับ รายการนี้ขอที่ 450 บาทนะครับ 450 บาทนะพี่นะ ต่อมาครับ รายการต่อไปครับพี่ รายการ 26 ครับ รายการ 26 ครับ รายการนี้ก็ชุบพี่ เลข code number หมายเลข 24 ฮะ 24 นะพี่ รายการนี้ขอที่ 400 บาทนะฮะ ไม่มีเพชรนะ รายการนี้ขอที่ 400 บาทนะครับ ต่อมารายการ 27 ครับ รายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะครับ เป็นเนื้อสองกษัตริย์เพ้นพญาไก่นะครับ พาสเทลนะฮะ เลข code number หมายเลข 555 นะครับ เลข code number หมายเลข 55 หรือ 444 แป๊บนะพี่นะ รายการ 27 นะครับ เลข code number หมายเลข 444 พี่นี่ รายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับนะ 400 บาทนะฮะ 400 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการสุดท้ายพี่ รายการ 28 พี่ รายการนี้เป็นสามกษัตริย์นะครับ เพ้นนะฮะ เลข code number เลข 23 ครับ รายการนี้ขอที่ 450 นะครับ รายการนี้ขอที่ 450 บาทนะครับ รายการ 28 นะครับ สำหรับนี้ครับมี 28 รายการนะครับ ลองเลือกดูพี่นะ หากชอบสนใจรายการไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ